อ้าว สวัสดีครับ ช่องพลายถุงเงินสัญจรครับ วันนี้มาดูคุณยายได้อะไรทอดเนาะ โอ้ ทอดปลาแห้ง แซ่บบ่เนาะ ทอดปลาแห้งนี่เนาะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่หลานกินแล้วว่า โอ้ย ทอดปลาแห้ง นี่ก็มาพักศาลาอันเด้อ มื้อนี้มาพักศาลา มาดูกุ๊กเป้แหน่ กุ๊กเป้ได้หยังกินอีกเนาะ กุ๊กเป้
ตำแตง ตำแตง
โอ้ กุ๊กเป้ตำบักหุ่ง ตำบักแตงตัวนี้ โอ้ ครก อย่าโขกแฮงหลายเด้อ บ่ครกเด้อ ครกแตกเด้อ นี่แตงก็เตรียมแล้วเด้อ แตงเตรียมแล้ว โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ ผักถ่าแต่คนกินตัวบาดทีนี้ เอา มาเบิ่งถุงเงินเฮาอยู่ไสเนาะ มาเบิ่งถุงเงินก่อน โอ้ ถุงเงินก็สิแล่นเล่นอยู่พุ้นครับ พุ้นครับ ถุงเงินเฮาก็สิแล่นเล่นอยู่พุ้นครับ โอ้ ถุงเงินเฮาแล่นเล่นอยู่พุ้นครับ พรานวิทย์ก็ปล่อยล่ามให้กินหญ้านะครับผม มาดูกุ๊กของเราเตรียมทำกับข้าวเนาะ กุ๊กของเราทำกับข้าวแซ่บๆ เลยเด้อ กุ๊ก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 วิกกุ๊กวิก ทอดปลาแห้ง
ปลาแห้งกินกับตำส้ม
กินกับบักแตง ตำบักแตง
ตำแตง
นี่สัญจร โอ้ย เป็นตาตำแซ่บๆ เด้อ กุ๊กปาง กุ๊กเป้ อ้าว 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 ได้แล้ว กับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อ วันนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้เนาะ เอาเทลง กับข้าว กับข้าวเทลง คุณปาง คุณปางกุ๊ก กุ๊กเฮา แม่ กุ๊กเฮา อ้าว แซ่บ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  มีแนวแซ่บๆ หลายๆ มื้อนี้มีปิ้งปลา โอ้ ทอดปลา กับตำบักทุบักแตง กับอิหยังอันนี้ ซุปอิหยังนี่ ลาบหมู
ลาบหมู
โอ้ มีฮอดลาบหมูพร้อม
ห่อให้
มีฮอดบักมี่เป็นของหวานอีก โอ้ ข้าวสัญจรมื้อนี้ถุงเงินสัญจรเนาะ สัญจรเป็นตาแซ่บหลาย แซ่บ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 ครับ แซ่บแซ่บ มาเด้อ กินข้าวนำกันแซ่บๆ พี่น้อง เอาเสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลยยาย เสิร์ฟแซ่บเลย บ้า กับข้าวมื้อนี้เป็นตาแซ่บคัก มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันบาดทีนี้ แซ่บๆ
สอนมา มันได้กิน
นั่นดี
อย่าบังติล่ะ
เอ้า
เออ บัง เฮ็ดหยัง
กินข้าวสู้
กินข้าวสู้ กินข้าวสู้
ปลาสลิดนะ
ทอดปลาครับ มา บายตะเนิบมา <coughs> งามๆ นะ ไปแล้วก็อัดปู มาปูเอ้ย กินข้าว เงียบปังอะไรมันนี่ เก่งนะ ไปดึกเงียบไปพี่นะ มา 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 กินข้าว แซ่บ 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 กินข้าว กินข้าว กินข้าวอยู่นอกบ้านครับมื้อนี้ ว่ามันก็กินปวดปวดอยู่พุ่น แซ่บบ่ล่ะปาง บ่ปากเลยว่า ตีคิ้วมับมับ บ่มีเวลาเว้า แซ่บหลาย แจ่วกะปิ บ่แจ่วอะไร แมงดามัน แล้วรักเราเลยนะ ปัง ยื้อไหมนะ แจ่วแมงดา ผักกะเดาก็มีครับผม ผักกะเดา ผักกะเดาแซ่บๆ ผักกะเดาแม่ใหญ่วิกหล่นหมด
ส้วม
ส้วมใหญ่
ส้วมใหญ่ตัวมัน
อีกแล้ว ผักกะเดา แซ่บ
โอ้ ลูกพี่กับลูกน้อง เออ นับนะ เลิกมา ลูกพี่กับลูกน้องเขา
บอกเลย อย่าไปมาเนี่ย กูจะออกลง
เอาข้าวเหนียวให้มันนะ ข้าวเจ้ามาก่อน
นี่
นี่ นี่ นี่
แซ่บ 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 ครับ มีแต่คนมันกินเป็นตาแซ่บแท้ เบิ่งยายมันก็กินเป็นตาแซ่บ ยายก็ได้ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
จานนี้บ่
มีแต่แนวแซ่บแซ่บมื้อนี้
จาน
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆผักกระเดาบักแก้ว ข้าวแซ่บๆครับผม ทีมงานช่องพลายถุงเงินครับผม ทีมงานช่องพลายถุงเงินกินข้าวเป็นตัดแซ่บครับหลายๆคน ครับก็สวัสดีครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงเงินด้วยครับกด Subscribe สวัสดีครับผม